กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ น้อง นี่นะครับ ส้มหล่นครับ จัดให้อีกแล้ว นี่ครับ โอ้เฉลยตัวนี้ ออกโทนด่างๆปีกด่างครับตัวนี้ สีขาวนวลเลยครับนี่ ไม่รู้เสียงอะไรนะครับ แต่ก็อยู่ไกลนะครับ ไปฟังกันในคลิปเอาเลยครับ สนใจติดต่อมาได้ครับ ตัวไหนเป็นตัวไหนเซียนแต๊กจำไม่ได้นะครับ นกเฉลยนะครับ สนใจตัวไหนติดต่อมาครับ นี่ครับพี่น้อง ดูครับ ข้าวยากครับตัวนี้ เมื่อกี้ เซียนแต๊กไปต่อด้านหลังมันไม่เข้าครับ พอมาต่อด้านหน้าเข้าไวจัง นี่ครับ นี่ครับ ส้มหล่นนะครับ มาตรฐานครับมาตรฐาน ดูครับ โอ้ตะเกียบ แข็งปกนกตัวนี้ แต่เป็นสีนวลมากครับ แปลก นกตัวนี้สีนวลนวล ขาวนวล หมายต่อไปครับ นี่ครับ เฉลยครับ เสียงเด็ดครับ ฟังอยู่ไกลๆมันเจ็กหัวโตโกโก้นะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเซียนแต๊กต้องไปดูในคลิปก่อนครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ ส้มหล่นครับ จัดไปครับ นี่ก็เป็นมัน แต้มที่สามสิบนะครับ เฉลยตัวที่สามสิบนะครับ ส้มหล่นครับ เซียนแต๊กจะออกมาดูลายครับ นี่ครับพี่น้อง แข้งครับ แข้งก็ดีครับ เกล็ดดำ เป็นนกอกแดงๆครับ ดูเส้นสอครับตัวนี้ นี่ มีเส้นสอซะด้วยครับ ดูฝั่งนี้ครับ อู้ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ มีบางๆครับ มันหลุดไปเยอะครับ ขนกระจุยกระจายแล้วครับ ตัวนี้ก็ตะเกียบแข็งปกกับทียิบเหมือนกันครับ ดูคามครับ คามก็ดีครับ พี่น้อง ไม่อยากพูดมากครับ นี่ครับพี่น้อง เอาส้มหล่นเนาะเร็ว แจ๋ว แจ๋วครับ นี่ มาตรฐานครับ จะปี้อย่างเดียว คึกจัดเลยครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ไม่ได้โม้ครับดูกันเอาเองครับ เสียงแบบนี้เซียนแต๊กชอบครับเฉลย ครับ ก็ไม่ขอพูดมากครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งครับเซียนแต๊กเพชรบ้านกาศแพร่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชม เซียนแต๊กครับให้กำลังใจครับ
Yo, what's up? Yeah, we're hosting tonight.
ขอบคุณครับ
Yeah.